มาร่วมส่งกำลังใจให้ลุงป้ากันนะคะ มาเป็นกำลังใจให้ลุงกับป้า สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะ มาร่วมส่งกำลังใจให้ลุงกับป้ากันนะคะ ตอนนี้ก็เปิดทีวีเนาะ ดูข่าวอยู่ค่ะ ดูข่าวพี่ๆเนาะ สู้ๆกันนะคะ
ยังไม่พบตัวลุง
ค่ะ มาร่วมส่งแรงใจให้ลุงกันค่ะ มาช่วยกันเนาะ มาช่วยเป็นกำลังใจให้ลุงนะคะ ให้ลุง สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะคุณอา สวัสดีค่ะ เพิ่งเตรียมตัวส่งเจ้าแสบไปโรงเรียนเสร็จค่ะ ก็เลยมาขึ้นไลฟ์เนาะ สวัสดีค่ะ ทานข้าวเช้าหรือยังคะ คุณอาทานข้าวเช้าหรือยังคะ ตกใจเลยค่ะ อดนอนทั้งคืนเลย เฝ้าหน้าบ้านลุง คุณอา ใช่ค่ะ เนาะ หนูเตรียมตัวให้เจ้าแสบเสร็จแล้วหนูก็มาขึ้นไลฟ์เลยค่ะ มาส่งกำลังใจให้ลุงกัน ตอนนี้หนูก็ดูเปิดไลฟ์สดของพี่ๆนะพี่ๆ YouTube อยู่หน้าบ้านลุง เรามาตามติดสถานการณ์ไปด้วยกันนะคะ ส่งกำลังใจให้ลุงกับป้านะคะ ใครจะทานลงคะตำรวจเต็มหน้าบ้านค่ะใช่ค่ะ แต่ก็ต้องเพื่อสุขภาพนะคะต้องทานอะไรนิดนึงก็ยังดีค่ะนมสักแก้วนึงก็ได้ค่ะ ข้างหน้าหนูก็เปิดทีวีทิ้งไว้เลยค่ะหลายๆช่องเนาะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเลยที่อยู่หน้าบ้านลุงพล ตอนนี้หรือว่าเป็นสายลุงพลนะคะ เรามา ร่วมแรงร่วมใจมาส่งกำลังใจให้พวกพี่ๆและลุงป้ากันค่ะ ตามในโพธิค่ะชัดดีค่ะค่ะ ได้ค่ะเพราะตอนนี้หนูก็เปิด 3-4 ช่องเลยค่ะตามช่อง พี่ๆเนาะตามติดสถานการณ์ข่าวกัน สงสารลุงป้าจังใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ เรา มาส่งกำลังใจให้ลุงกับป้ากันนะคะคุณจรัญค่ะเรามาส่งกำลังใจให้ลุงกับป้ากันนะคะ สงสารเด็กสองคนมากใช่ค่ะเนาะน้องเนาะจิตใจไม่รู้จิตใจน้องจะ เป็นยังไงค่ะ เราเหล่า FC ก็คอยส่งกำลังใจให้ลุงกับป้า แค่นี้ ก็เป็นยาวิเศษชั้นดีแล้วค่ะ ทานอะไรไม่ได้ก็ต้องทานนิดนึงนะคะ เพื่อสุขภาพเนาะ พวกเราใช่ค่ะใช่ค่ะคุณจรัญ เราจะไม่ทิ้งลุงกับป้าค่ะเราจะอยู่ เป็นกำลังใจอยู่ข้างหลังเนาะคอย เชียร์ลุงอยู่ข้างหลังคอยอุดคอยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้ลุงค่ะ แค่ลุงรู้ว่าพวกเราไม่ทิ้งลุงแค่นี้ลุงก็ มีกำลังใจที่ดีแล้วค่ะวันนี้เด็กๆไปโรงเรียนวันแรกด้วยค่ะอ๋อ นะคะคุณอาวันนี้เด็กๆไปโรงเรียนวันแรกด้วยอ๋อ เอ้าโรงเรียนไม่ได้เปิดวันที่14เหรอคะเห็นที่เมืองไทยเขาบอกว่าเขาเลื่อนไปเปิดวันที่14เราเชื่อว่าลุงไม่ได้ทำน้องแน่นอนใช่ค่ะ ใช่ค่ะหนูก็เชื่อว่าลุงไม่ได้ทำ แต่ไม่ต้องห่วงค่ะมีทนายน้ำดีเนาะทนายคอยช่วย คอยส่งกำลังใจให้ลุงแค่นี้เราก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นกองเชียร์ให้ลุงเนาะ กำลังใจคือยาวิเศษค่ะกำลังใจคือยาวิเศษ ใช่ค่ะหนูก็ไม่เชื่อ แม่หนูนี่ FC ตัวยงเลยค่ะของลุงตั้งแต่วันแรกๆเลย แม่เชื่อมาตลอดไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรนะคะแม่เชื่อมาตลอด จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเชื่อค่ะหนูกับแม่ก็ยังเชื่อว่าลุงไม่ได้ทำ ตอนนี้ก็ ฟังพี่ๆไปด้วยนะคะฟังพี่ๆไปด้วย ดูเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่วันเจอน้อง ใช่ค่ะคุณอา ใช่ค่ะ เราจะคอยเป็นกำลังใจเนาะ เราจะส่งกำลังใจให้ลุง แค่นี้ลุงก็ชื่นใจแล้วค่ะ แค่นี้ลุงกับป้าก็ชื่นใจแล้วค่ะ หนูตอนนี้ <coughs> หมู แป๊บนึงอะหนูไปเอาเมาส์แป๊บนึง หนูไปเอาเมาส์แป๊บนึง หนูมาเอาเมาส์ค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวทนายก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวทนายก็มาแล้วเนาะ หนูกินน้ำแป๊บนึง จะทำยังไงดีคะ ตัวสั่นน้ำตาไหลไม่หยุดเลยค่ะคุณอา สู้ๆค่ะ เราจะมาสู้ไปด้วยกันนะคะ FC ลุงพล FC สายลุงพลป้าแตน เราจะมาเป็นกำลังใจให้ลุงกันค่ะ กอดนะ กอดกอดนะคะ คุณอากอดกอด ถึงตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่กกอกนะคะ ไม่ว่าเรื่องราวจะเกิดอะไรขึ้น จะอยู่เคียงข้างลุงกับป้าเสมอค่ะ หนูลืม แป๊บนึงนะคะ นี่เป็นสายสั้น พอดีจะชาร์จแบตค่ะ พอดีจะชาร์จแบต ต้อง ขออภัยนะคะ คุณอาก็ต้องทานอะไรนิดนึงนะคะ ให้อาหารอะไรลงท้องสักนิดนึง เพราะว่า เราจะได้มีแรงค่ะ มีแรงส่งใจไปให้ลุง แค่นี้ลุงก็มีกำลังใจขึ้นเยอะแล้วค่ะ แค่เราไม่ทิ้งลุงเนาะ แค่เราอยู่เคียงข้างลุง แค่นี้ลุงกับป้าก็ชื่นใจแล้วค่ะ หนูคิดว่านะ เพราะว่าตัวเราอยู่ไกลใช่ไหมคะ ตัวเราอยู่ไกลแล้วก็ทำได้เพียงแค่ส่งกำลังใจให้ลุงค่ะ กับป้า ให้ลุงกับป้าผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ ตอนนี้ก็ดูหลายช่องเลยค่ะ ดูเป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆเนาะ ดูเป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆ นั่นนะ มองไม่ขึ้น ใช่ค่ะ คุณอาสงสารเด็กๆมากค่ะ สงสารเด็กๆจับใจเนาะ จิตใจเด็กเป็นจิตใจที่บอบบางด้วยค่ะ ทำได้แต่ส่งกำลังใจไปให้ลุงนะคะ คอยเชียร์ลุงเนาะ เราจะไม่ให้เกิดประเด็นดราม่าอะไรทั้งนั้น เราจะเป็นกำลังใจให้ลุงอยู่ทางนี้ค่ะ ทางไกล ไม่ว่าจะที่ไหนทั่วโลกเนาะ ตอนนี้ทุกคนก็ส่งกำลังใจไปให้ลุงค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะว่า <coughs> ลุงเจอแบบนี้แล้วจะทิ้งลุง ไม่มีค่ะ ไม่มีทางค่ะ จะอยู่เคียงข้างลุง คอยสนับสนุนลุงเสมอค่ะ เราจะสู้ไปด้วยกันค่ะ FC เราเหนียวแน่นค่ะ FC เราทั่วโลกเนาะ FC ลุงพลป้าแตนทั่วโลกเลย ตอนนี้ทุกคนก็คงทำเหมือนกับหนูนี่แหละค่ะ คือส่งกำลังใจให้ลุงเนาะ ภาวนาสวดมนต์ขอพร ขอให้ลุงผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปให้ได้ เดี๋ยวขออนุญาตไปเอาที่ชาร์จแบตมาชาร์จแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแบตหมด สายเมาส์อยู่ไกลค่ะ มาค่ะ ขออภัยนะคะ ไปเอาที่ชาร์จแบตมาค่ะ จะชาร์จแบตไปด้วย ตอนนี้ก็ตามติดสถานการณ์หน้าบ้านลุงพลอยู่เหมือนกันค่ะ FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านเราจะจับมือ ผ่าน เรื่องราวร้ายๆเนาะจับมือช่วยกันเป็นกำลังใจ ไปดูทางนั้นก่อนค่ะได้ค่ะคุณอาได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูช่องหนูมาให้กำลังใจช่องหนูขอบคุณค่ะ สวัสดีหนูกี้สงสารลุงถูกใส่ร้ายใช่ค่ะแม่ต่อยใช่เนาะ แต่ทนายมาแล้วค่ะแม่ต่อย ทนายมาช่วยแล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะ หนูเชื่อว่า ลุงจะต้อง ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปได้แน่นอนค่ะ พอมีเราเนาะเป็นที่เป็น FC คอยเชียร์ลุงอยู่ข้างหลังคอย เขาเรียกว่าอะไรนะคอยสนับสนุนเนาะคอยเป็นแรงเชียร์แรงใจ ให้ลุง แค่นี้ลุงกับป้าก็ชื่นใจแล้วค่ะแค่ นี้แหละค่ะแค่นี้แหละ แม่ต่อยทานอะไรหรือยังคะตอนเช้า ต้องทานอะไรนิดนึงนะคะเพราะว่า ต้องมีอะไรลงท้องสักนิดนึงไม่ว่าจะนมก็ได้ค่ะขนมปังก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ ขอบคุณ หัวใจแล้วก็มีดอกไม้นะมีเชอรี่ด้วยขอบคุณค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ ตอนพี่อ๋อขัดขวาง ใช่แม่ตบจริงเหรอ ยังเลยจ้าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยสงสารจับใจ แม่ต่อย ตอนพี่อ๋อขัดขวางใช่แม่ตบ จริงเหรอ ยังเลยจ้าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยสงสารจับใจค่ะ มาสู้ไปด้วยกันค่ะแม่ มาสู้มาสู้มาสู้ไปด้วยกันค่ะ FC สายลุงทุกท่านมาสู้ไปด้วยกันนะคะ ได้แต่ส่งกำลังใจไปให้เนาะลุงกับป้า ตอนนี้ก็อยู่หน้าคอมค่ะ อยู่หน้าคอมเปิดดูพี่ๆทุกช่องเลย เปิดดูให้กำลังใจพี่ๆทุกช่องเนาะ แม่ต่อยก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะ เบาเสียงก็ไม่ได้ยินอีก สู้ๆค่ะ สู้ๆ ลุงกับป้าสู้ๆนะคะ ขออนุญาตทานนะคะ หนูขออนุญาตไป ชงโกโก้แป๊บหนึ่งนะคะชงโกโก้ กับขนมปังค่ะ เราต้องทานอะไรนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ทานเลยมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตนะคะแป๊บนึง เอาละค่ะขออนุญาตนะคะ อนุญาตนะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สายลุงพลยูทูบเบอร์ หนูอยู่ไกลก็ทำได้แค่ ดูพี่ๆเนาะกดดูพี่ๆทุกช่องแล้วก็ให้กำลังใจพี่ๆค่ะ โดยการไม่กดข้ามโฆษณานะคะ กดวนไปเลยค่ะ กดดูไปยาวๆเลย ทุกช่อง ที่อยู่หน้าบ้านลุงนะคะ เพราะว่าหนูอยู่ไกลนะ ทำอะไรไม่ได้ก็ ทำได้แค่นี้ละค่ะ ส่งกำลังใจให้แล้วก็ เป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ร้อนๆค่ะ โกโก้ร้อนๆกับ ครีมนมนะคะ